ก่อนตายกูขอสวยก่อนแล้วกันให้กำไรชีวิตตัวเองหน่อยก่อนที่ ครั้งแรกก็เป็นเด็กวัยรุ่นก็อยากสวยไม่มีจมูกก็ไปทำผ่านไปประมาณ สี่ห้า ปีแล้วก็มาทำใหม่รอบที่สองติดเชื้อ
แต่ที่ยากเคสนี้ก็คือว่ามีเรื่องของเคยติดเชื้อมาก่อนแล้วพังผืดข้างในค่อนข้างเยอะ เคสนี้มีจมูกคดนะครับ เปิดเข้าไปเมื่อกี้ฐานจมูกข้างในโค้งอย่างนี้เลย อันนี้เป็นตำแหน่งที่ซิลิโคนเกือบทะลุออกมาบริเวณนี้
เราก็ยังไม่อยากถอดกลัวไม่สวยเพราะเป็นเด็กที่เกิดมาไม่มีดั้งเลยเราก็ไว้เนี่ยนะจนมันเน่า ก็เลยต้องถอดออกพัก
เคสนี้เคยตัดปีกจมูกมาเห็นไหมมาไม่เท่ากัน อันนี้การจะแก้ให้รูจมูกเท่ากันเนี่ยยาก
มันไม่ไหวแล้วไงมันเน่าเยอะมันแดงๆขึ้นมาก่อนแล้วมันก็เริ่มมีกลิ่นแล้วก็มีหนองกินยาฆ่าเชื้อก็สารพัดยาไปโรงพยาบาลแพงๆคลินิกดังๆก็ไม่ดีขึ้น
รูจมูกสองข้างไม่เท่ากัน ฝั่งขวาของคนไข้เนี่ยลังขึ้นไปชัดเจนเนาะ บุ๋มตรงนี้สันจมูกต่ำนะครับ ก็ต้องยืดปลายให้โด่งยาวออกมา แล้วก็เพิ่มสันให้สูงขึ้น
เสียเวลากับการทำงานหมดเงินไปหลายบาทก็ปัญหาเยอะมากหลายๆอย่าง แต่ก็ค้นพบตัวเองว่าเออเราเราต้องให้กำให้กำไรชีวิตตัวเองหน่อยก่อนที่ จะอายุมากกว่านี้หรือว่าก่อนตายกูขอสวยก่อนแล้วกัน หลายๆเคสที่คุณหมอตี้ทำแบบคนที่แย่กว่าแพรแล้วคุณหมอทำออกมาได้แบบสวยแล้วก็ที่ยังไม่ได้ทำเลยยังรู้สึกว่าฉันต้องฉันต้องมีชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม